สวัสดีครับทุกคนเอาละครับผมวันนี้เป็นวันชาติของ ยู เอส เอ นะฮะ เอาละครับผมนี่มีร้านค้าลับนะครับผมมาใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าร้านค้าลับนี้มีอะไรกันบ้าง ที่ผมมาช้าแต่มาชัวร์นะฮะ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอเลื่อนต้นไม้ก่อน มันบังตัวเจ้าอ่าเหยี่ยวนะฮะนกเหยี่ยวนี่ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในร้านค้านี้มีอะไรขายกันบ้างนะครับทุกคน มา อุ้ยทุกคน มีเยอะมากเลยครับทุกคน มีนี่มีสัตว์เลี้ยงด้วย โอ้โหเดี๋ยวอันนี้ผมได้ซื้อ ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีเท่าไหร่ซื้อหมดเลยฮะ นี่มีพืชนะครับผมแล้วก็ มีตัวเขาเรียกว่าอะไรอะพลุเหรอ นี่อันนี้ มา แล้วก็มีนกอินทรีนะครับผม อ่ะ นี่ฮะ มีกล่องของเล่นด้วยนะครับผมกล่องแมติกนะฮะ นี่ อันนี้น่าจะมีวันเดียวนะครับทุกคนน่าจะมีวันนี้ถึงเที่ยงคืนก็อาจจะเอาร้านค้านี้ออกแล้วนะครับผมเพราะว่าเหมือนเป็นวันชาติของเขานะฮะ มา Jewelry Shop นะฮะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมของเขานี้ใช้งาน ยังไงนะครับหรือหรือว่ามีความสามารถยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอหาก่อน เขาชื่ออะไรเอ่ย เป็นตำนานเลยนะครับผมสัตว์ตัวนี้ เดี๋ยวผมขอไปดูชื่ออ่าอีกรอบหนึ่งนะฮะจำชื่อไม่ได้อ๋อนี่ไง จำได้ละ นี่ไงทุกคนจะเป็นเจ้าเหยี่ยวนะครับผม นี่ ตัวนี้ เดี๋ยวผมขออ่าดูความสามารถของ นกเหยี่ยวนะฮะ นี่ครับผมเฮ้ยน่ารักมากเลยทุกคน ดูดิ เหยี่ยวใส่หมวกด้วย นี่บินแล้วทุกคน โอ้สุดยอดมาก นี่ นี่ฮะความสามารถของน้องนะครับก็ ทุกๆนะครับ เจ็ดจุดศูนย์สี่ นาทีนะครับจะขึ้นบินและกางปีกนะครับ ไข่ทั้งหมดนี่จะฟักเร็วขึ้น เจ็ดสิบต่อสี่สิบหรอเอ้ยอ่าวินาทีนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบจุดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟักเร็วขึ้นสองวินาทีนะฮะ โหทุกคนสมมติว่าเรามีทั้งหมดแปดตัว ไข่ก็จะฟักเร็วขึ้นไวมากๆเลยครับผม โอ้ นี่ก็เป็นสัตว์ที่สามารถแบบว่าเวลาฟักไข่ทำให้ไข่เรา ผมว่าดีกว่าตัวเจ้าอ่าตัวกีวีนะฮะ เจ้านกกีวีอันนั้นก็ช่วยในการฟักไข่เหมือนกันมา เดี๋ยวต่อไปมาดูตัวเจ้าผลอ่าตัวซีดนะครับทุกคน นี่ จะมี หลายซีดมากเลยนะครับมีทั้งหมดสาม สามอันนะครับเป็นต้นไม้น่าจะสองอันแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรพลุอันหนึ่งนะฮะทุกคน นี่อันนี้เราก็ได้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาลองทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่าต้นไม้แต่ละต้นนี้อ่าใช้งานยังไงนะครับผม นี่ มาเลยฮะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกให้เพื่อนๆดูกัน นี่ เดี๋ยวอันนี้ปลูก อันนี้ปลูกหรือเปล่า นี่อันนี้น่าจะปลูกนะน่าจะเป็นซีดนี่สองอัน นี่เดี๋ยวเราปลูกต้นนี้ไว้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าต้นนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ไปเดี๋ยวรดน้ำก่อนนะครับทุกคน นี่ มาฮะ รดน้ำเลยครับทุกคน นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตแล้วนะครับทุกคนอ่าทุกคนตั้งตารอเลยนะครับ อัปเดตนะครับผมน่าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับผม ที่ผมไปดูมานะน่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีการคราฟสัตว์เลี้ยงอุ้ย ทุกคนเป็นต้นสายรุ้งด้วย ไม่ใช่สายรุ้งดิเป็นสีแบบว่าเรนโบว์อ่ะสีหลายๆสีนะครับแต่ไม่กระพริบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นผลยังไงนะฮะ นี่เรียบร้อย อ๋อเป็นต้นอย่างนี้ โอ้ น่าจะเป็นต้นต้นดอกไม้ไฟเหรอเขาเรียก สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บเจ้าดอกฮันนี่ก่อนนะฮะ มา นี่ โอ้โหเรียบร้อยนี่ทุกคน สวยงามอยู่นะ เป็นอ่าเป็นรูปพลุนะครับผม โอ้โห นี่ สวยอยู่นะทุกคนผมว่าใช้ได้เลยนะ เป็นอัปเดตย่อยๆนะครับผม อัปเดตร้านค้าเข้ามาใหม่นะฮะ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นพลุหรือเปล่าทุกคน ไหนลองคลิกดิ ปิ้ว อ๋อ ทุกคนอันนี้มันเป็นพลุ นี่ให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบอันนะครับทุกคน นี่เราสามารถจุดได้นะครับผม นี่นี่แล้วเขาจะลอยขึ้นบนท้องฟ้านะครับแล้วก็เขียนว่า Grow a Garden นะฮะ นี่ เฮ้ยสวยอะทุกคนดูดิ อ่าฮะ เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้คือต้น อ่า อะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นผลยังไงนะครับผม ผมว่าน่าจะคล้ายๆ อ้าว จะกำลังจะบอกว่าคล้ายดอกกุหลาบเลย นี่ นี่ทุกคนเป็นดอกอย่างนี้นะฮะ นี่ โตช้าอยู่นะทุกคน โตไม่ไหว โตนิดเดียว มา นี่ ต้นนี้เก็บได้ยัง เดี๋ยวเราจะลองเอาต้นนี้ไปขายให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม นี่ ได้ไหม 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 นี่นี่รดน้ำไปอย่างเดียวเลยฮะ อุ้ย สีขาว สีฟ้า ขาวฟ้าแดงแน่เลย ธงชาติประเทศ ยู เอส เอ นี่ขนาดพูนะ ยังเป็นนี่เลย ขาวแดงฟ้า นี่ แต่เรารอต้นนี้ให้โตก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเอาไปขายดูนะ นี่ ตื่นเต้นมากเลยทุกคน คือแค่อัปเดตย่อยๆนะ แล้วพรุ่งนี้อัปเดตใหญ่นะครับทุกคน โอ้โห ผมว่าบอกเลยว่า คนน่าจะเล่นเยอะมากๆเลยครับ จากที่เงียบเหงา นี่เก็บได้แล้ว นี่ฮะ ต้นพูเก็บได้แล้วนะฮะ นี่ ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อย นี่ ต้นนี้โตช้าทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเก็บตัวต้นนี้ไปก่อนนะ อุ้ย มันจุดจุดเป็นพูได้ทุกคนเวลาเราเก็บอ่ะ นี่ Grow a Garden นะฮะ เฉลิมฉลองนะฮะ นี่ นี่ฮะ เก็บมาแล้วจะเป็นต้นอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนต้นพาเลทเหมือนกันนะ เป็นต้นพูนะครับ เหมือนต้นพาเลทเลย เดี๋ยวเรามาเช็คราคานะครับผม แสนสาม อืม ก็ไม่เลวนะฮะทุกคน แต่ต้นมันสูงมากเลยอะ ดูดิ มันเหมือน มันเหมือนของแบบว่า อ่า ของตกแต่งมากกว่าเป็นต้นไม้นะ ดูดิ เนี่ยฮะ สูงมากๆเลย หามุมถ่ายรูปไม่เจอเลยดู ไกลมาก นี่ทุกคน โอ้โห ผมว่าน่าจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สถานะ มาใหม่ด้วยนะ พวกติดสถานะ น่าจะมีอัปเดตเข้ามาใหม่ แต่ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เราจะได้เปิดไข่ไดโนเสาร์แล้วฮะ อัปเดตหน้า อันนี้ขอเลื่อนไปก่อนนะฮะ รู้สึกว่าบดบัง นี่ทิวทัศน์ นี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมมาซื้อกันนะ เพราะว่าเขามีแค่วันที่สี่วันเดียวนะฮะ นี่เข้ามาซื้อเลยครับ ร้านค้าอยู่แค่วันเดียวนะฮะ เรียบร้อย นี่ฮะ ก็เป็นการรีวิวนะครับผม ร้านค้าใหม่นะครับ ร้านค้าลับดีกว่า ไม่ ไม่เรียกว่าร้านค้าใหม่ ร้านค้าลับนะครับผม เพราะว่ามาแค่วันเดียว เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปซื้อกันเยอะๆนะฮะ นี่ อันนี้กล่องของตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมา อ่า สะสมไว้แล้วเอาไว้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่าแต่ละกล่องนี้จะมีของอะไรกันบ้าง แล้วเราค่อยมาเปิด แล้วทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม วางไปเลยครับ โอ้ ได้มาเจ็ดกล่องเลยเหรอทุกคน นี่ก็จะเป็นของที่เขาให้มานะฮะ นี่นะครับก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อัปเดตย่อยๆนะฮะ ไม่ถือว่าเรียกอัปเดตนะทุกคนก็คือเหมือนแบบว่ามีร้านค้ามาใหม่เฉลิมฉลอง อ่า วันชาติของ ยู เอส เอ นะครับผม เรียบร้อย เอาละครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย